ลูกก็แกงค่อยไม่ได้อันนั้น
ถูกไปเลย
ได้อยู่ไม่ได้ได้ห้าถ้วยเอาไปไว้กันเหรอเชื่อกับ
กำลังหาเอาถ้วยยายสีคนหวานมานั่ง
แล้ว
กินแล้วนี่
เอามานะด้วยจ้ะ
หวานนี่
เอาก็เอานั้นเอามีดด้วยมาเนี่ย
ยังไม่มี
ป้าเนี่ยกระทบแล้วก็กินกระหุ่น
ก็ไปแล้ว
อันนี้นะอันนั้น
ป้าเขาได้อันนี้นะ
เออได้ถูก
โตกันยังไปแม่
เอาให้กระตุก
เอาซ่อมอ้อแล้วเอาซ่อมจะอันนี้ไปเอาเลยนะ
เอาจิกเอาไปเขากูไปกันอันนี้เขากูก็ได้มันหลาย
อยู่ก็ตาซอยเลยค่ะ
ไปเด้อ
ค่อยท่มมันนั้นไว้ ค่อยท่ม
ค้างมัสลีนี่เอาไปซื้ออัน
เฮ้ยผสม
เรื่องปากกันบอกมัสลี
มาเฮ้ยมีดนั้นนะแม่
กลางป่าหมด
มีดจะเลย
เจ้าคนนั้นพักแล้ว
จานเอาเสื้อมาอุ้มแล้วจะเอาอ้อเอะ
เบนคือเบิร์ดแล้วเนาะเอาห้อง
จานจานเอาติ๊ก
เฮ้ยเราอันนี้
เอาไปเป็นมันนะจานจานก็ได้
เพิ่มมาขวดอะไรลูกจับโอ่ง
สามอันครบแล้วนะ
เออคือจาน
เฮ้ยจานเกี่ยวบอกเกี่ยวบอกอันนี้ตัวนี้อันนี้ตัวนี้
หรือมันกระเบะน่ะไว้ก็กระเบะแล้วก็จานก็ไว้ก็จานเฮากระหลัง น่ะมันได้จานกระเบะได้จานอันนั้นอยู่
เฮ้ยเอาเสื้อเดียวนี้นี่จะเอาเขาไปใหญ่เสื้อมันได้อยู่ เออมันได้ตัวเดียวนะ
ผู้รวมเดี๋ยวผู้อ่านคือร้อน
ก็ติดอ่ะเอาไปใหญ่
นี้อันหมู่บ้านนี้นะเขาอันนั้นแหละเฮาเอาซื้อมา
มาแกะ อันนี้พร้อมเด้อ
มาเลยเนี่ยนะมาแค่นั้น
คือลำเดียว
ปาดแล้วก็แบ่งเอาช้อนมาจักจัก
คนมาพี่ด้วยน่ะไม่ได้
คือข้าวผัก
ของหวานท่านแกะเด้อ
มาคือเฮ้ยมาคือยายใครนะ
มันได้อยู่กับผม
เจ๊ คือหัน
ก็เอาหลานเลาะอยู่ในมันนี้ละ ว่านี่หลานไม่ค่อยจะเลาะอยู่ในมันเด็กในมันนี้ละ ไอ้โต เออ
เขาก็ไม่เอาเสื้อตัวใหญ่รถอันนี้
อะไร หลาน
แกะมา
ให้หวาน
นะให้มันแก้ให้ไปให้
อันนี้เลยค่ะ เออเลาะลูก เลาะแล้วก็ยังขึ้นอยู่ก็ไม่หมด
มี
ได้มันมีเฮาขวดนะ
ขีดจะซกมาไหนนะ เอาซกมาขีดเจอหนัก
อันนี้เราคือพูด
เออ
แม่น้อยเลย
เฮ้ย เอาเฮ้ย
ติ๊กอันนี้
นางเลยจะเป็นมาแล้วเหรอ
อันนี้บอกเอามาเฮ้ยยืนมา
ชมบุกตาสอน
ป้าสอนที่ทางไหน
เฮ้ยในห้องรำเด้อ
ไปสิก่อน
ทางเอาเขาแล้ว
ถอนลงมาเขา
สอนอยู่นั่นแหละ
เอาเหอะ
สอน เลยกระตาสอน
อ้าว
ขนม
อ้าว
ขนม
นำเด้อ
ยัง ของหวานนี่ไม่แกะนะ มีท่านได้แกะ โอ้ย ตัวใหญ่ดี
เด้อ
เอามาเบิดแล้ว ถ้วยน่ะ มันได้ถ้วยใหญ่
ถ้วยซ้ำเลย
เออ มา ตำนั้นละ เอาจิ้วไป
ป้าอีเอ็ด เออ ซ้ำนั้น ซ้ำนั้น เดี๋ยวแบบไปซื้อกับยาย ซื้อกับป้าโมงก็แล้ว
ใส่กันเลยนี่ ใหญ่ ที่เอามาเจ็ดจาน มันจานบ่ มันหลายโพดนะ เอามาละหุ่นลงล้าง
ว่าเราเออ เขาจะ อย่าดอกแล้วจะหา เออ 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 เอาไป
เอาไปจานนั้นไปให้แม่ติ๋วเก๊ก ประกบลูก
หลายแล้วก็ดี มาเลย เออ เอาชื่อมา
มันได้แกะแล้วบอก ล้างมือเด้อ
เบิ่งหัวใจเบิ่ง ส่วนยังไม่สวยต้องกระตุกไง
เอาไปลูก เออ อันนี้เฮ้ย เดี๋ยวเราเอากระตุกใหญ่นะนี่ เอากระตุกน้อย
อันนี้น้อยนะ